ปิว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  กินนะอะไรอ่ะจะกินกินเนี่ยถ่ายรูปก่อน
มีไว้ทำไม
นี่โรต
มีเอาไว้ทำไม
ี โรตีอันนี้
มีเอาไว้ทำไม
โรตีอะไรนี่ธรรมดาอันนั้นโรตี ข้าวโพด นี่ชานมชานมกับโกโก้ใส่วิปครีมด้วย โอ้น่ากินจังเลยมากับแฟน โอ้โรตีกูชาชัก นี่ไงชื่อร้าน อยู่ที่ถนนเลียบคลองสองนะ มากันสิเธอ บรรยากาศในร้านยังมีปลาด้วยหน้าห้องน้ำมีปลาด้วย โอ้มีนกด้วยนกสองตัวเลยนกรอกินปลา หน้าห้องน้ำแล้วไปดูในห้องน้ำกันเถอะ โดเรมอน จะรีบไปไหนจะรีบไปไหนอันนั้นมันอีคิวซังโอ้เยอะแป๊บหนึ่งนะ โอ้ยเที่ยวเสร็จแล้วอุ้ยหนาว หนาวจังปิดแอร์ได้ไหมปิดแอร์ได้ไหม หนาวพัดลมก็เปิดด้วยเหรอเนี่ยหนาวจังเลย ขึ้นไปดูชั้นสองกันเถอะ ดูชั้นสองกันเถอะชั้นสองมันมีอะไร แอบขึ้นมาคนเดียวด้วยแฟนก็ไม่รู้ นี่เอามาดูชั้นสองกันเถอะ
ขอขอบคุณที่แนะนำกูโรตีชาชักคลองสามวา นี่ไง มีรีวิวแล้วหนึ่งที่อยากเจอ
อ๋อเหรอ
นั่นไง นี่ไง ฉันก็จะมีฉันขึ้นมาอย่างนี้ ฉันก็จะขึ้นไปโผล่ที่ร้านเขา <laughs> นี่ไง เขาก็จะเข้ามาดูอีนี่มันไปอะไรวะ อีนี่ไปสลัดแตนอะไรแล้วนะเนาะ เข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจ ต่อไปเราจะไปห้องละหมาดชั้นสองมีห้องละหมาดด้วย นี่ห้องอะไรกันเหรอเดี๋ยวก็มาดูซิก็มาดูซิก็มาดูซิ ว้าวห้องน้ำอีกแล้ว อุ้ยไปดีกว่าไม่ดู ห้องน้ำแล้วมาดูเลยนี่ มันนี่ระเบียงด้วยมีชั้นลอยด้วยโอ้แฟนนั่งอยู่ตรงนั้น <laughs> แอบกินของเราด้วย พี่
แอบกินของเราด้วย ฮะ ฮะ แอบกินเหรอ
หวาน ต้องกินแล้วก็ ฝากตัวเองด้วย
จูดจูด งับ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 อร่อยจังเลย